คันแรกนะครับผมโอ้โห รถตู้นะครับผมรถตู้แบบ น่าจะเป็นโฟล์คสวาเกนครับผมรถตู้ สวัสดีครับผมลุงชาโด SD1 นะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาอัปเดตใหม่แบบสั้นๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตใหญ่กันอีกทีนะครับผมอัปเดตครั้งนี้นะครับผมว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมไปดูครับผมเป็นรถนะครับผมวันนี้ลุงก็จะอัปเดตรถแค่ 3 คันที่มาใหม่นะทุกคนไปดูกันนะผมว่ามีรถอะไรบ้างครับผมราคาเท่าไหร่นะครับผมโอเค let's go ไปเลย คันแรกนะครับผมโอ้โห รถตู้นะครับผมรถตู้แบบ น่าจะเป็นโฟล์คสวาเกนครับผมรถตู้6ที่นั่งนะทุกคนนะดูดิถ้าคิดว่าเอามาแต่งน่าจะเท่นะทุกคนนะ ลองดูได้ผมคันนี้นะครับผมคันที่ 18 นะทุกคนรถคันที่ 18 นะคันนี้คันใหม่นะเดี๋ยวดูคันที่ 18 นะผม 18 จริงไหมนะครับผมแล้วก็รถตู้นะครับคันที่ 18 นะเอามาดูคันต่อไปนะผมคันที่ 66 นะทุกคนก็คือรถรุ่น นี่ครับผมมาแล้วนี่ Mazda Mx5 นะครับผมสามารถเปิดไฟหน้าได้นะครับผมเอามาทำเป็นรถไอ้นี่ได้นะ รถไอ้แม็กวิวฮอตวิวนะเป็นMx5 นะ Mazda Mx5 นะผมแล้วก็ไปดูคันต่อไปนะครับผมคันที่ 117 ใช่ไหมต่อจาก R35 เลยนะผมนี่ เป็นPorsche 911 นะครับผมราคาตอนนี้อยู่ประมาณ 5,000 ทองเลยทุกคนนะ ลุงจำไม่ได้ 5,000 ทองหรือ น่า 5,000 ทองทุกคนลุงซื้อมาแล้วด้วยนะครับผม นี่ก็มาดูนะครับผมก็มารีวิวกันคร่าวๆนะดูภายในดิทุกคนดูดิโคตรเท่อะ มีค้ำในด้วยไหม ค้ำข้างใน roll bar ในอ่ะดูดิค้ำท้ายดูดิโคตรสวยอ่ะ นะ แล้วก็ประมาณนี้ทุกคน3คันนะก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็มีชุดใหม่นะ นี่ให้ดูแบบคร่าวๆนะทุกคนนะ มีชุดมาใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ มีอะไรมาใหม่บ้างนะก็มีไอ้แมสสีดำนะครับผมราคา400ทอง นะ แล้วก็มี ชุดอะไรมาใหม่อีก ก็มีเป็น ชุดเฮ้ยชุดนี้มันสวยขึ้นปะไม่รู้นะ ชุดอันนี้มาใหม่ชุดดับเพลิงนะครับผมแล้วก็ชุดฟุตบอล ไอ้เสื้อเมสซี่นะ อาร์เจนตินาแล้วก็ชุดบาสเกตบอลนะครับผมแล้วก็ชุด hood สีดำแล้วก็ชุดอะไรเนี่ย ชุดตำรวจเหรอ นั่นก็ชุดไอ้คนตัดไม้ปะ แล้วก็นี่ชุดไอ้อะไรเนี่ยจราจรปะไอ้ชุดขุดเจาะพวกไอ้สร้างก่อสร้างนะ นี่พวกนี้แล้วก็ชุด เสื้อดำเป็นแบบแจ็คเก็ตนะครับผมแจ็คเก็ตดำแจ็คเก็ตขาว อ่ะแล้วก็ชุดฟุตบอลนักฟุตบอล น่าจะเป็น ฝรั่งเศสป่ะหรือว่าเป็นญี่ปุ่นนี่แหละจำไม่ได้นะครับผมประมาณนี้อ่ะถุงมือมาใหม่นะครับผมแล้วก็มี ไอ้กระเป๋ามาใหม่กระเป๋าสะพายเป้อะไรนะกระเป๋าอะไรอะกระเป๋าน้ำกินอ่ะอ๋อถังออกซิเจนแล้วก็กางเกงนะครับผมเกงมาใหม่ yes โคตรเฟี้ยวกางเกงบอล แล้วก็มีกางเกงอันนี้นะทุกคนนะ แล้วก็มีกางเกงแบบนี้เกงนี้อ่ะเกงบอลแบบเท่ๆ รองเท้าอะไรมาใหม่บ้างรองเท้านี่รองเท้าฟุตบอล เนี่ยมีถุงเท้าด้วยแล้วก็มีรองเท้าแบบนี้ 2,000 เลยนะ200รองเท้าฟุตบอลส่วนใหญ่จะเป็นแนวกีฬานะสปอร์ตนะผม นี่โอเคก็มาประมาณนี้ทุกคนก็ลองไปดูได้นะผมส่วนชุดผู้หญิงก็มามีอะไรมาใหม่บ้างนี้เนี่ย มีเท้าแตะใช่ไหมเท้าแตะมีแล้วนี่ มีอะไรมาดูหมวกนะคนหมวกผู้หญิงก็ไม่มีอะไรไม่มีใหม่เลย แล้วก็ของผู้หญิงไม่มีเลย มีแค่นี้แล้วก็มีชุด นี้เหรอชุดนี้มีแล้วนี่ชุดตำรวจมีแล้วนี่มีแล้วแล้วก็มี ชุดนี้มาใหม่นี่โหชุดเซ็กซี่มาก ชุดอะไรเนี่ย แล้วก็มีชุดเสื้อดำตัวนี้มาแล้วก็เป็นชุดนี้ แล้วก็เป็นชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้นะครับผมอ่ะ ก็ลองไปดูกันได้นะผมนี่ถุงมือมาใหม่นะมีถุงมือแล้วแล้วก็มีกระเป๋าใหม่สีดำนี้แล้วก็มี กางเกงใหม่ ตัวนี้มีรองเท้าตัวนี้มาใหม่ นะครับผมโอเคก็ไปลอง ดูกันได้นะครับผมว่าเป็นไงนะผม อัปเดตใหม่นะอ่ะสำหรับคนที่อัปเดตแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกันได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมมาอัปเดตสั้นๆแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้โหรถคันนี้ยังอยู่นะ ไปแล้วครับผมมารีวิวแค่นี้แหละเดี๋ยวครั้งหน้ามารีวิวกันแบบละเอียดนะอันนี้มาแบบรีบด่วนนะครับผม มารีวิวกันแบบว่าเร่งด่วนนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
And his name is John C.